สวัสดีครับ พรสกลคนสว่างครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องพรสกลคนสว่างครับ เดือนมิถุนาครับกติภา พาพี่พาน้องมาอัปเดตครับ การก่อสร้างครับ ทางด่วนสายพระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง พระรามสามบ้านแพ้ว คืบหน้าฮอดไสนอ ตรงนี้จะเป็นจากสมุทรสาครเด้อครับ มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร สู่บางขุนเทียนพี่น้อง แนวถนนพระรามสองครับ บรรยากาศครับพี่น้อง ไปตามกันต่อครับพี่น้อง แนวเขต จังหวัดสมุทรสาครครับ มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร การก่อสร้างครับทางด่วน พระรามสามบ้านแพ้ว ท่านตอนนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือผม มุ่งหน้าจากสมุทรสาครครับ เข้า กรุงเทพครับขาเข้า มุ่งสู่ต่างระดับบางขุนเทียนพี่น้อง พระรามสามบ้านแพ้ว ไปตามกันต่อครับ ว่าเพิ่น ความคืบหน้าเพิ่นฮอดไสล่ะพี่น้อง เดือนมิถุนายนครับที่เขากรกฎาแล้วครับพี่น้อง เอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตัวนี้เป็นด้านเก็บเงินครับพี่น้อง ด้านเก็บเงินเป็นทางขึ้นทางลงว่าจะไปพี่น้อง ทางขึ้นทางลงคือด้านเก็บเงินนี่แหละครับพี่น้อง ให้ภาพเล่าเรื่องไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนการจราจรก็เริ่ม สิหลายแล้วครับ แต่ว่า ทางขนานสิบ่หลายปานใดพี่น้อง คู่ขนานช่องทางด่วน สารพันท้ายนรสิงห์ ช่องทางด่วนอาจสิรถหลายนะครับรถสิบล้อ ตอนนี้ผมยังยังอยู่เขตสมุทรสาครอยู่นะครับพี่น้อง ใกล้สิเข้า เขตกรุงเทพนะครับบางขุนเทียนนะครับพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศครับ การก่อสร้างอัปเดตล่าสุดครับ พรสกลคนสว่างพี่น้อง โอ้มันหลายแถวนอกบ้านนี่ครับ การจราจร อะยะคือเก่า ขาเข้ารถกสิหลายในพี่น้อง มุ่งเข้ากรุงเทพ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพก็จะเยอะนิดนึง ผมขับบ่ได้เร็วนะครับพี่น้องขับแค่ยี่สิบหนึ่ง สิบสิบห้ายี่สิบนะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ถนนพระรามสองครับฝั่งขาเข้า แนวการก่อสร้างครับ สายพระรามสามบ้านแพ้ว เป็นเรื่องปกติครับอ๋อเป็นติดเพราะอะไร รถเมล์เสีย รถเมล์เสียพี่น้องรถเมล์เสีย ยาวไปเลยครับลูกแป้ เบื้องบรรยากาศพี่น้อง การก่อสร้างสร้างได้หลายครับ การก่อสร้างพร้อมแล้วก็ เบื้องการจราจรนำกันครับพระรามสองอะยะคือเก่า ไปบายพระรามสองเนี่ยแบบนี้แหละครับแต่ถ้าเพิ่นสร้างทางด่วนแล้วเนี่ย สิระบายการจราจรได้นี่ บักหลายเลยครับพี่น้องนี่ได้หลายเลยแหละครับบ่แม่นบ่แม่นหลายหลายเลยนะครับ หลายเลยนะครับ ไปเลยครับ ยังอยู่ในเขตสมุทรสาครอยู่นะครับท่านผู้ชม รถขนส่งรถส่งสินค้าครับหลายครับพระรามสอง ตอนนี้ผมอยู่ พระรามสองซอยเก้าสิบนะท่านผู้ชม พระรามสองหนึ่งร้อย รถก็กำลังจะออกมาครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับลูกพี่ครับ ไปไปผมไปแล้วครับ ไม่ไปผมออกไปนะครับ สามชาติลูกพี่ แป๊ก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  เบื้องรถติดพร้อมพี่น้องเบื้องการสั่งทางด่วนพร้อม ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อพรสกลคนสว่างน้ำแน่ เป็นกำลังกำลังใจครับ ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ้งครับ การก่อสร้าง มันสร้างฮอดไซแล้วเป็นจังไดแน่พี่น้อง บรรยากาศถนนพระรามสองครับพี่น้องเอ้ย มาสามชาในลูกแป้ กาญจนาภิเษกพระประแดง กับ ทางด่วนพระรามสามสายบ้านแพ้วครับพี่น้อง พอสกลคนสว่าง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง เอ้ยบุญนะ หลายพี่น้อง อาญาคือเก่าพี่น้อง YouTube นะครับ YouTube เด้อ ฝากติดตามได้ได้ ฝากเป็นกำลังใจน้ำเด้อครับ เข้าเขตกรุงเทพมหานครแล้วครับท่านผู้ชม เข้าสู่กรุงเทพมหานครพระรามสองแปดสิบแปด โอ้หลายพี่น้องหลายหลาย ไปเรื่อยๆครับกระดึบกระดึบไปเรื่อย มาตามกันต่อพี่น้อง โอ้ติดลายพี่น้องรถ ย่อมย่อมย่อม รถติดเราก็ไปเรื่อยๆ แม่นบอกพี่น้อง เราบ่ฟ้าวครับคุณพี่น้องโอ้ แต่เป็นพระรามสองแล้วเนี่ยคือสิสะดวกสบายครับพี่น้อง ไปตามกันต่อครับ ต่างระดับบางขุนเทียนตอนนี้ผม เดินทางมาฮอดต่างระดับบางขุนเทียนแล้วครับพี่น้อง ตั้งแต่ สมุทรสาครครับพี่น้อง อัปเดต การก่อสร้างครับ สายพระรามสามบ้านแพ้ว ตอนนี้อยู่ต่างระดับบางขุนเทียนครับพี่น้อง ต่างระดับบางขุนเทียน ย้อนแสงบ่พี่น้อง มันก็สร้างได้หลายนะครับพี่น้องเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงต่างระดับบางขุนเทียนนะครับเชื่อมกับหมายเลขเก้า พระประแดง บางนา ตรงต่างระดับครับเพิ่นก็ดีสร้าง ปั่นจันมันก็ขึ้นอยู่ครับเรื่อยๆครับตลอดเลยครับพี่น้องเนี่ย ปั่นจันมาถึงตรงนี้การจราจรก็ ถือว่าไปได้เรื่อยๆครับพี่น้อง ไปได้เรื่อยๆ กรุงเทพมหานครสิบกิโล สิ้นสุดถนนพระรามสองครับอยู่สามแยกบางกะแก้ว สิบกิโล ถนนพระรามสอง ครับพี่น้อง พรสกลคนสว่างครับมาอัปเดตพี่น้อง ช่วงต่างระดับบางขุนเทียน ถนนกาญจนาภิเษกครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจครับพรสกลคนสว่าง อัปเดตครับ พระรามสามบ้านแพ้วคืบหน้าล่าสุดครับ เดือนมิถุนายนพี่น้อง ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจท้ายคลิปนี้ขอบพรสกลคนสว่างขอบคุณหลายๆครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ